เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้อง Alice เนี่ยน่ารักสดใส แปะหนู Alice double kill เงี้ย มาเงี้ยอุ้ย เอ้ยเขาว่าแฮกแมพว่ะ วันนี้นะครับผมได้ ทำกิจกรรมเสร็จสิ้นครบสมบูรณ์แล้วนะฮะแล้วก็ได้ skin น้อง Alice แบบฟรีๆมาโคตรน่ารักเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้อง Alice เนี่ยน่ารักสดใสใช้ไรวิ่งไว ป่วนเขาได้ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันใน stream ของผมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างกับน้อง Alice นะฮะ ใครที่ไม่รู้ว่าไปรับภารกิจ Alice ทำตรงไหนนะครับก็ไปดูไอ้ตรงนี้นะฮะตรงหน้าของคีร่าเห็นไหมตรงลูกตาคีร่าที่มองตรงไปที่เขาคาบอะไรอยู่เขามองตรงไปมันจะมีคำว่าแจกฟรีอยู่แล้วกดเข้าไปบ้าเขาให้มันก็จะให้ทอยลูกเต๋ามันก็จะมีลูกเต๋าให้โยนนะถ้าโยนแบบวนลบครบ4รอบ5รอบตรงนี้ปุ๊บก็จะได้ Alice เลยแล้วก็จะมีของรางวัลมากมายระหว่างทางนะฮะแล้วก็มารับตรงนี้นะเพื่อให้เราสามารถทอยได้ก็ทำกิจกรรมตามนี้ เฮ้ยเงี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 ้ย ไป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 เริ่มต้นก็ซื้อของทับแล้วก็ไปเลนกลางได้เลยนะ น้องพูดด้วยอ่ะน้องพูดว่าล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 า ปิ้ว มาสิ มาสิคะช่วยกันเคลียร์เร็วปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว สู้เลยหนู Alice วิ่งอยู่วิ่งอยู่ถึงกับ flicker กันเลยทีเดียวเชียวปิ้ว เหมือนเรื่องเจ เงี้ย ปิ้ว หนู Alice มาแล้วหนู Alice มาแล้วหนู Alice first blood สุดยอดหนู Alice สุดยอดเงี้ย ปิ้วแปะหนู Alice double kill มาเลยยี่ มันเลยจ้า หนู Alice ปิ้วแปะ หนู Alice กลับแล้วหนู Alice ไม่ไหว เป็นไงงั้นนะโคตรไวเลย ปิ้ว หุยเราคิดว่าเขาตรงนั้นหนู Alice last shot โอ้ไม่ได้ เงี้ย ปิ้ว มาเลยหนู Alice รับเอง เงี้ย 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 หนู Alice เก็บหมด ไป กองกระดงกระดงกระดงมาดิ หนู Alice ก็ตีป้อมได้นะคะ แปะ เงี้ยน ไปวิ่งกันต่อวิ่งกันต่อ เงี้ยน เว้น เว้น หมดดงไปวิ่งกันต่อ กระดุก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  แป๊วแปะ เงี้ยนเอาตัวหลังเอาตัวหลังแปะ แปะ คุณโมโนสกีขอบคุณที่กดไลค์นะครับ ขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินวิ่งแวน มาดิจะตายกันหมดนะ ปิ้ว คุณพัชรินสวัสดีครับ ไปแล้วเพื่อนเราไปแล้ว เราต้องตามเพื่อนเราไปงั้น มาสิคะมาสิคะหนูอลิสทำเองค่ะไปเลย คาป้อมไปแล้วตีเร็วตีเร็วแวนตีเร็วงั้น สุดยอดปะหนูอลิสอ่ะ อลิสบอกว่าลั่นละลั่นละลา มาแล้วปิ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 ้ว แทงให้แทงให้เข้าเลย สุดยอดอ่ะ ตายป่ะตายป่ะตายป่ะ ตายว่างั้นไปกลางแล้วกลางจะแตกแล้ว โดน งั้น เฮ้ยมันฟิกเลยว่ามันกลัว Alice ของเรา อะไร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 แปะโอ้ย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 หนูอลิสตายแล้วช่วยหนูอลิสด้วย
โอ้ยซุปเปอร์แมนมาทำหนู
ประเด็นคือมันเห็นนั่นนะ ประเด็นคือมันเห็นนั่นนะไปวาร์ปหลังป้อมอ่ะ <laughs> จูนสวัสดีครับคุณน้ำเงินสวัสดีครับ งั้น ปิ้วอุ้ยมันจับผมแล้วจับผมแล้วจับผมแล้วแว้นให้แว้นให้แว้นให้เรียบร้อย มาสิคะมาสิคะฉันอยู่ตรงนี้ <laughs> มาเคลียร์คลิปกันดีกว่าปิ้ว เงี้ย เงี้ยโยนให้โอ้ยโยนไม่ได้ไม่ติดเลย อุ้ยมันถ่ายเราไม่ทำ flicker หรอกอุ้ยอย่าทำหนู อย่าทำหนู ไปบอกซูแมนก่อน อย่าทำหนู <laughs> ไป <laughs> หมดแต่พิมพ์อยู่เพื่อนตายหมดแล้ว ปิ้ว วิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่เงี้ย เงี้ย มาดิมาดิติดสโล ติดสโลเงี้ย อุ้ย กูไปแล้วกูไปแล้วอย่าทำหนู อย่าหนูแทงไม่ได้หนูเจ็บหนูตัวเล็ก เจอกันอาโกนี่เดี๋ยวเจอกันรออาโกนี่มาก่อน ลิงอยู่ไหนเนี่ย กูว่าแล้ว จับผมมาเนี่ยจับผมมาเนี่ยจับผมมาเนี่ยจับผมเหรอ อย่าทำหนู ผมว่าแล้วผมเอ้ย แม่โดนแล้วอย่าทำหนู อย่าทำหนู หนูไม่เกี่ยว หนูน่ารักอย่างเดียว อย่าทำหนูครับบ๊ะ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 อุ้ย อย่าทำหนู นี่ที่รัก ป้าบป้าบ แป๊ะเรียบร้อย อย่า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 อุ้ยเราดูแลคิกซี่ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เรารอดตายก็พอไป งั้น วิว วิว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  Alice solo queue Alice เดี๋ยวอ้าวอ๋อขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่ Alice ผิดไปแล้วงั้น อุ้ยมัน flick มางั้นอุ้ย อย่าทำหนู เขาบอกว่า Alice เปิด map เช็คแปลกๆแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นว่าเขาอยู่ตรงนี้กับหมีสองตัว แล้วอยู่พุ่มนี้แล้วเขาไม่มีผมก็เลยเช็คพุ่มนี้ Alice ผิดตรงไหน Alice ผิดตรงไหน อุ้ย Alice ผิดตรงไหน เอาปากกามาวง อย่านะฉันกลัวนะอิว ไปช่วยหยานก่อน งั้น มาแล้ว มาแล้ว กลัวฉันละสิพวกแกน่ะ ปิ้ว อ้าวโยนแปลกๆอีกหรือเปล่า อย่าทำตรงหาเหลี่ยมอย่า เอาดิเอาคองดีกว่าเอาคองดีกว่าทุกคน
โจมตี Dark Slayer
เดี๋ยวคลิกซี่ก็ไปกัน เงี้นไปช่วยหนูคลิกซี่ก่อนเปิดแมปไล่วิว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 อยู่นี่หรือเปล่า คุณแนนนี่สวัสดีครับปิ้ว เฮ้ยมันพุ่งหนีไปแล้ว ติดสตันไม่ได้เดิน ฮิ triple kill ไปเลยเอ้ยเขาว่า hack map ว่ะ หนูผิดตรงไหน เนอะ hack map ทำเนียนนะเขาว่าหนู Alice hack map อ่ะ Alice โกรธแล้วนะนี่แน่ นี่แน่ เขาบอก Alice hack map โปไม่โปครับ skin ใหม่เก่งสดใสร่าเริงบันเทิงร้องไปเลยฝั่งนู้นน่ะอ้าฮะไปเล่นกันนะครับผมอย่าลืมไปทำกิจกรรมด้วยนะครับ